เตรียมอุปกรณ์แขนไม้กั้นแบบพับ แผ่นพลาสวูดขนาด 14 คูณ 4.5 เซนติเมตร น็อตตัวผู้ น็อตตัวเมีย และตะปูเกลียว เชือกหรือด้าย ทำการตัดแผ่นพลาสวูดออกเป็น 2 ส่วน นำแผ่นพลาสวูดทั้งสองส่วนมาเจาะรูแล้วใส่น็อต นำตะปูเกลียวมายึดที่ฐานของไม้กั้นรถ ติดไม้กั้นรถแบบพับที่ขาเซอร์โวโดยใช้ปืนกาว นำเชือกยึดติดกับขาเซอร์โว แล้วร้อยผ่านน็อตที่ฐานไปยังน็อตที่แขนของไม้กั้นรถ ขันน็อตยึดกับเชือกให้แน่น เสร็จเรียบร้อยแล้วแขนไม้กั้นรถแบบพับ มาทดสอบกันเลย